โอเคครับทุกท่านครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ทุก channel กับผู้พันก๊อบครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกันกด subscribe กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ มา เราไปที่เกม Speed Dip Speed Dip ใช่ไหม Speed Dip ไหม Speed Winner <laughs> นะครับก็ เมื่อกี้เราไปเกมมาจองเวมาแล้วนะครับไปต่อที่เกม Speed Winner เกมนี้นะครับนี่คือการแจ้งเกมใน Lucky Time ของเรานะครับเกมที่มีโอกาสจะแตกมากกว่าเกมอื่นๆแต่ก็ไม่ได้ชัวร์ 100% นะครับแค่เพิ่มโอกาสในการเล่นแค่นั้นเองไม่ต้องไปเลือกเกมเองนะครับ เห็นไหมนะครับสำหรับรีวิวในกลุ่มก็จะประมาณนี้ใครได้หรือไม่ได้ยังไงก็จะมารีวิวนะครับอันนี้ไม่ได้ก็เห็นไหมเขาก็จะมาบอกกันในกลุ่มนะครับเราก็ไม่ต้องตามครับ แล้วก็นี่เห็นไหมแตกเห็นไหม นะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับในกลุ่ม Lucky Time ของเราก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มไปดูคอมเมนต์แรกนะครับ 1,429 บาทผมกดไป 2-3 ทีเพื่อนๆครับ หายไป <laughs> เนี่ยกดประมาณเนี้ย นะ โอ้โห มา เดี๋ยวเราเพิ่มเบ็ดไปนะครับ ทุนเรา 1,400 ใช่ไหม ไปเป็น10เลยแล้วกัน เดี๋ยวดิ เกมนี้มันซื้อฟรีสปินได้นะครับ ถ้าเป็น10ลองซื้อก่อนไหมสักทีนึง อ่ะ เพื่อความสบายใจของท่านผู้ชม จ่ายไม่จ่ายก็ค่อยมาลุ้นกันเอาดี24 บาท เออจ้า สวยครับ สวยครับ ไม่สวยแล้วครับ โอ้โหซื้อ500ได้72 บาทมาปั่นกันดีกว่านะครับโอ้โหชิบหายแล้วแบบนี้โอ้โหเหลือ1,100ต้นๆเลย1,100ไป80หมุนครับลุ้นกันยาวๆ คือบางทีบางวันนะครับ มันจะจ่ายในกรณีที่เราซื้อฟรีสปินนะแต่ บางวันนะครับมันก็จ่ายในการหมุนด้วยมือหรือว่าหมุนเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อฟรีสปินนะ คือเกมมันจะสลับกันแบบนี้ทุกวันนะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณซื้อฟรีสปินแตกแล้วพรุ่งนี้คุณจะซื้อฟรีสปินแตกตลอดนะ ต้องลองมาปั่นดูหน้ากระดานก่อนนะครับผมแนะนำสมาชิกในกลุ่มหรือว่าคนที่ทักหาผมนะครับผมจะแนะนำแบบนี้ตลอดนะ ไม่ต้องฝืนนะครับดูลายกันลายคำนวณดูกระดานให้ดีๆแล้วกันนะ ถ้าไม่ไหวก็อย่าบอกไหวนะครับไม่ไหวก็เลิกซะ ไม่จ่ายเลยว่ะ bet 10ไม่ work อะทุกคน เดี๋ยวลองกดเทอร์โบดู มาแล้วหัวใจ หัวใจน้ำมัน โอ้ยกินยาวๆถึง500เดี๋ยวหยุดนะครับ แต่ยังไม่จ่ายอีก พอก่อนพอก่อนพอก่อน หยุดก่อนมึง อุ้ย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 คูณเยอะคูณเยอะ อุ้ยคูณเยอะคูณเยอะ อุ้ยไหลไหล อุ้ยไหลไหล คูณ10มาดีครับ520ครับโอ้โหคูณไหลไหล <laughs> เฮ้ยเรากดหยุดไปแล้วอะ เอาใหม่30หมุน อุ้ย โอ้ คูณ6ไปครับ โอ้แตกนอกโคตรดีเลย468โอ้โห มันต้องพันนี้มันต้องพันนี้ เรียบร้อยครับเข้าฟรีสปินไปก่อน จัดไปไฟกระพริบแน่คูณ4มา มาเลยสปีดดิฟโอ้ยหัวใจดอกนี้เพื่อนๆครับ เต็มแผงเต็มแผงเต็มกระดานไปเลย724 บาทโคตรเยอะ โอ้นี่ขนาดตัวคูณแค่คูณ4เองนะครับไม่โอ้โหถ้าคูณ14ขึ้นมาจะเป็นยังไงวะ หัวใจหัวใจ ลดก็ได้ลดสปีดดิฟ โอ้ยคำนวณทีเดียวเลยวะ เอ้ยมาได้อยู่ครับ 65 บาท หมุนสุดท้าย โอ้โห พี่ไข่ครับพี่ควง แม่ไม่มีคำนวณครับโอ้ยทีเดียวนะครับ789 บาท โอ้โห กี่หมุนนะเมื่อกี้8หมุนใช่ไหม ขี้โกงว่ะมีคำนวณแค่ครั้งเดียว มา เอาให้สุดนะครับ15หมุน สปีดดิฟ คูณ2ไป โอ้โห ได้อยู่นะ 2,100 แล้ว เพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกัน อีกสัก30หมุน จัดไป เอาอย่าค้างเฉย อย่าค้างนะ ปั๊บ เอาอีก โอ้ นี่แน่ โอ้เราซื้อฟรีสปินมันไม่จ่ายนะพอเรา เข้าฟรีเองมัน ได้กำไรเลยนะครับเนี่ยครับอย่างที่บอกนะมันไม่ได้ว่าจะจ่ายทุกรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เราซื้อฟรีสปินแล้วมันจ่ายวันนี้เราซื้อฟรีสปินแล้วมันจะจ่ายอีกนะครับ ดูเด็กคำนวณนอกโคตรดีเลยโอ้โห รู้ไหมเมื่อกี้คิดอะไร ในใจน่าจะอยู่ประมาณ500โอ้ยยังไม่คิดว่าจะได้ 2,000 เพื่อนโอ้ยตัวคุณ มาอีก 1,400 โอ้โห แตกนอกล้วนๆ โอ้โหอีก17หมุนเพื่อน 5,000 ไปแล้วครับทุกคนครับ เจโด เจโด นี่แน่ นี่แน่อะไรไหม นี่แน่ โอ้โห สุดจัดคูณ6ไปทุกคนครับเท่าไหร่ 1,512 บาทอีกแล้ว มันสุดยอดตรงนี้เลยครับ Speed Drift ผมไม่เคยเรียกแบบ Speed Winner เลยผมเรียก Speed Drift ตลอดเลยนะ โอ้ขี้หมูขี้หมายังได้210 บาทนะคิดดู ไหลต่อ ไหลต่อไขควงควงไข่คูณ3ไป โอ้โหไหลทุกคนครับไหลไม่หยุดไหลเป็นน้ำ อีก5หมุน อีก5หมุน มาติดตัวเคมา เฮ้ย เลข3หมุนครับ สวย เฮ้ยหมุนสุดท้ายดิ มันนึกว่าจะค้าง เรียบร้อยทุกคนครับแม่งเอ้ย สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกเอง โอ้โห เฮ้ยทำไมตอนนอนกลางวันเพราะมันมีแดด วอเอเอเอวอเอเอ เรียบร้อยเราอีกแล้วนะครับโอ้โหสุดยอด very good แม่ โอ้อะไรจะขนาดนี้เพื่อนๆครับ เดี๋ยวต้องกลับไปย้อนดูใหม่ มันมาได้ยังไง ช็อต 2,000 นั้นนะครับช็อตอะไรนะเมื่อกี้หัวจ่ายกับไขควงใช่ไหม โอ้โห ไปครับทุกท่านครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ